สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำโอ้ยพี่น้องหาวอีกแล้วหาวอีกแล้วสำหรับน้องพลอยนะครับคือสิแม่นน้องพลอยอยู่ดอกโอ้ยแอดมินกับเบิงบ่ออกคือกันว่าน้องพลอยหรือน้องเพชรตะวันนาสิเป็นน้องพลอยนะครับเพิ่นกำลังสนุกเลยเพิ่นซอยหน้าอาดล้างรถพี่น้องหน้าอาดล้างรถนะครับก่อนที่สิไปงานมื้อนี้ ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยแสดงอยู่เดอะมอลล์บางกะปิอยู่ลานจอดรถห่างตะวันหน้าติดกับ เดอะมอลล์บางกะปินะก็เลยล้างรถนะครับโอ้ยเพิ่นได้เห็นได้นี่กันมากเล่นสตัวเด็กน้อยพี่น้องกับน้ำนี่เป็นของคู่กันเพิ่นว่าเด็กน้อยกับน้ำนี่ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำพุ่นนะโอ้ยดีใจหลายได้เล่นน้ำแล้วก็ล้างรถซอยพร้อมได้พี่น้องโอ้ยพุ่นนะได้ผ่าเทิงเอาผ่ามาถู เทิงฉีดใช้สายยางพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเบิ่งที่ล่ะโอ้ยขอบคุณนะครับสำหรับต้นคลิปนะครับจาก นะครับอาร์ตอัตชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับขออนุญาตเอามาอัปเดตเด้อให้แฟนคลับช่องเลาะหมอลำได้เบิ่งได้ชื่นชมความน่ารักแต่ว่าคันอยากเบิ่งเต็มๆก็ไปเบิ่งในเพจของน้องอาร์ตเด้อพี่น้องเด้อหลังจากนั้นบอสบอยนะครับกับพาน้องพลอยน้องเพชรเนี่ยเดินทางไปงานนำพี่น้อง
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ น้องเพชรครับผม น้องพลอยกำลังจะนอน สวัสดีจ้าหรือยัง จ้าก่อน จ้าก่อน จ้า วันนี้น้องเพชรจะไปที่ ตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปินะครับ จะไป ทำงานกับ ป๊าป๊า จะไป ดูใจเกินร้อยนะครับ ไปหลังห่านใจเกินร้อยมื้อนี้ยุคไก่ครับ แล้วก็คุณแม่ก็อยู่ด้วยนะฮะแอนอรดีก็อยู่ด้วยกันวันนี้มีงานเดียว นะครับ ก็เลยพร้อมหน้ากันวันนี้ก็เลยเอาน้องเพชรน้องพลอยมาด้วยนะครับ มาเป็นเด็กกรุงเทพ เย้ อาเย่ก่อนเย่ เย่ก่อนเย่ก่อน เย
โอ้เย่โอ้สินอนอยู่ยังเย่อยู่
่ ได้ละทั้งคนเย่ อ่ะ
อย่าจะโอ้
โอ้มา
ค่ะ
ห
คุณค่ะ
นูก็นอนคันนี้หนูก็นอน
พี่พลอยจะนอนแล้วน่ะ
เย
พลอยจะนอนแล้วค่ะ
เย่กำลังเป็นสาวครับผมกำลังยาวเหรอ
จ้าก็ต้องเย่
หาวสามเทียนเหรอที่ลูกโอ้ย หาวใส่กล่อง หาวใส่กล่อง
เนาะ
เอ๊ะ
อ๋อ
เออมา
เอาอะไรลูกเอาอะไร
เอานมมาลูกอ่ะ
อันนี้อ่ะ หนูจะนอนได้ก็ได้
เออมานอน
โอ้หนูจะเอาอะไร
นอนลงมา นอนลงมาเดี๋ยวพ่อเอานอน
นอนกับพ่อนอนกับพ่อนอนกับพ่อ เอามา
เอาไปหาแม่ฉัน
โอ้ยหนูขึ้นรถแล้วหนูก็ง่วงเป็นธรรมดา
ขึ้นรถแล้วก็ง่วงครับ
ขึ้นรถแล้วก็ง่วงเนาะเอานมไหม
เอาอะไรลูก
เอานมไหม
เอาให้แล้วให้แล้วพ่อ
บอก บางที่ก็กิน
บ่กิน
ไม่กิน
เป็นง่วง
ไม่กินดูลูกนอนนอน
เอารับเลยลูกรับเลยรับเลยรับเลย
อันนี้ก็มาตัวนี่ก็ได้
แม่พานอน
ทางนั้นกำลังสิ
แม่พานอน
ทางนั้นกำลังสิชัตดาวน์แล้ว
โอ้
เอาแม่เออแม่เอา
เอียงเอียง
อยากมา
อยากไปหายาย
และนี่คือบรรยากาศนะครับหลังห้านหลังเวทีซอแอนกับน้องเพชรไปฮอดไปถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่สิทำการแสดงพี่น้องแฟนคลับก็คือสิไปเต็มหน้าห้านแล้วล่ะนะครับ <laughs> ไปเบิ่งกันหลายๆไปให้กำลังใจบอสบอยซอแอนเด้ออยู่ตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปินะครับ